จะเจ๊งกันหมดแล้วนะครับเต็นท์รถมือ 2 ปีนี้นะครับผมราคาที่ว่าตกแล้วยังตกอีกนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนี่เห็นนี่ไหมราคาที่ว่าแข็งๆเลยแจ๊ส GK นะครับเป็นรถที่วัยรุ่นหาเยอะที่สุดเลยเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับผมจากเคยขาย 450,000 460,000นะครับตอนนี้ราคาเหลือแค่ 370,000ครับผมเมื่อก่อนนะเงินเดือนเนี่ยจะซื้อได้ทั้ง 20,000 ตอนนี้ 15,000 ซื้อได้แล้วนะครับมาผมพาไปดูอีกมีรุ่นไหนบ้างตามเลย เนี่ยนิสสันอเมร่านะปี 2018 นะครับเคยขายอยู่ 360,000 370,000นะครับผมปีนี้ราคานะตกมากเลยนะครับขายอย่างนี้รอเจ๊งเลยครับ 280,000 ผมบอกให้รถดีๆเดิมๆที่สวยนะครับปีนี้ผมบอกให้ว่าใครซื้อรถคุ้มมากปีที่แล้วผมสงสารเขามากเลยนะครับผมเงินเดือน 12,000 ยังซื้อได้เลยตอนนี้เมื่อก่อนต้อง 14,000 15,000 นะ มาเดี๋ยวพาไปดูอีก นี่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมนี่อีกตัวหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเสียดายราคารถเลยขายอย่างนี้นะจาก 480,000 นะพี่มาด้า3นะครับปี 2018 เครื่อง 2.0 นะ ขายอย่างเงี้ยรอเจ๊งครับ ราคาจาก 480,000 490,000 นะครับเงินเดือน 20,000 ซื้อได้นะตอนนี้นะเหลือราคาอยู่แค่ 360,000 370,000 โหพี่ครับผมบอกเลยว่า ตอนนี้เงินเดือน 15,000 ซื้อได้อะจากปกติมันไม่ได้อะตอนนี้มันทำได้อะมาเดี๋ยวผมพาไปดูอีกมาแล้วมาดูกันอีกคันหนึ่งนะนี่มาด้า2นะครับผมปี 2020 แท้นะครับดูหน้าด้วยครับ Minor Change นะครับปกตินะพี่เขาขายกันเนี่ยที่ผมเคยขายนะ 450,000 ต้องมีนะครับ 450,000 460,000 นะครับยังถูกเลย 430,000 นะครับตอนนี้เหลือ 350,000 พี่เงินเดือน 15,000 ซื้อได้แล้วนะครับผมผ่อนสบายด้วยผ่อน 6,000 อีกต่างหากนะมาดูคันนี้ครับนี่โคโรล่าออติสผมบอกให้นะออกมาป้ายแดง 800,000 กว่าบาทนะครับผมมาอยู่เต็นท์มือ2เนี่ยอยู่ประมาณ 400,000 กลางนะครับ45 46 47นะครับแล้วแต่ สภาพที่สวยนะครับยังไม่พอนี่ตกอีกตกแล้วตกอีกนะผมบอกให้นะนี่เหลือ 300,000 กลางๆเองนะครับผมแล้วก็จากเคยผ่อนเดือนเป็นหมื่นนะครับ เงินเดือนทั้ง 20,000 25,000 นะถึงจะออกได้นะตอนนี้เงินเดือน 15,000 ออกได้แล้วนะครับผมนี่ครับผมพามาดูคันนี้นะนี่มิตซูแอททานะป้ายแดงนะออกมาเกือบ 600,000 นะครับ ปกติเนี่ยผมขายอยู่ 350,000 360,000 นะครับปีนี้นะผมบอกให้ตกโคตรๆเลยนะครับเหลือ 270,000 พี่รถเดิมๆนะครับผมขายอย่างนี้นะผมบอกให้นะ รอเจ๊งเลยปิดเต็นท์ดีกว่าไป จะได้ไม่ต้อง